เอาน้องกำไรมาเก็บชั่วโมงบินกันที่ทะเลหน่อยนะครับวันนี้ พี่ไปด้วยดีกว่าไป เอาน้องหน่อยไป น้องกำไรไปกำไรไปหนึ่งสองสามไปกำไรไป กำไร กำไร กำไร
เพชรเพชรเพชร เพชรธานอส
เจ๊มาหน่อยเจ๊มาหน่อย มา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 กำไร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 เอากำไร กำไร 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 กำไรกำไร กำไร กำไรมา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 กำไร กำไร กำไรมือมือมือกำไรมาเร็วกำไรมาเบา เบากำไรมา กำไรมากำไรมากำไรกำไรเบากำไรกำไร กำไร กำไรกำไรมามือมือมือ มือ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 กำไรมากำไรมา เยี่ยมมากน้องกำไรครับ วันนี้ลมแรงที่ทะเล โอ้ย วัดใจมากครับลมแรงมากลมแรงมากน้องกำไรครับผ่านแล้วนะครับวันนี้อยู่ที่ทะเลครับดูฝากแผ่นด้วยโอ้ลมแรงมากวันนี้ เยี่ยมมาก น้องกำไรครับ